มือนี่ครับ กองช่างเทศบาลทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำเนี่ยหัวหน้าไพ่พาลูกน้องบุกขนาดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็คือกัน แบกกองเลาะห้วยอยู่อันนี้มือนี้แบกกอง <laughs> แบกกองขุดบัวเนาะคือเขาโพ อยู่ใส่กระลงเลิกไปไหนกระลงสร้างตัวสร้างเป้งนี่ใช้ลูกน้องนี่เบิ้งไว้ได้ครับหัวซักหัวข่วม พี่หัวหน้าใหญ่ผู้สั่งการ ผู้บังคับบัญชา เวท ทีมงาน เหตุงานแบบดุเดือดขนาดนี้นะเร่งงานน้องคือเขานะครับท่าน นายกสุพรรณโกศล กับรองปู่ จักเห็นอย่างเป็นเห็นอย่างเนี่ยแต่ละมือ ไม่ได้อยู่ได้เช้า เป็นวุ่นวุ่นอยู่เป็นสู้เรื่อง จากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มาหาอยู่จนละสัน นะฮะนี่คืองานของ นายกเทศมนตรีบ้านแพง <laughs> ยามบ่ถึกใจ ลงมา